วรรณภูมิพระธรรมทูตนี่ไม่ใช่ย่อยๆอยู่แล้วนะแต่ละองค์ เขามีข้างในเขามีเจ้าเด็กมาขนกระเป๋าให้5 คน
โอ้
ขนออกมาจากข้างในจากเครื่องจากอะไรตรงนั้นจากอะไรจากสายพาน
เมื่อคืนเหรอคะ
เด็กที่สนามบิน
อ๋อเขาจะมี
ป้า
เขามีเขาเรียกว่าเขาจ้างคนได้ตมาจ่ายไปคนละ500
โอ
แต่ว่าใครเป็นค้นจ้างไม่รู้แต่ถึงเวลา เขาไปตรวจหมดเหลือแต่ตมา เลยจ่ายให้คนละ500
เขาจะมีอยู่สนามบินที่ถามจะเป็นเสื้อสีส้ม
ส้ม
เสื้อสีส้มค่ะ
นี่คนที่ไปส่งดูในพวก ที่เขาไปส่งที่สนามบิน
ป้า
ชุดการบินไทยใช่ไหม
แม่ชี แม่ชี
เขาไปส่งถึงวัวได้เลยไง
แม่ชี
เขาแต่ละคน
ดีอ่ะ
ปันสมศรีแม่ชี
เนี่ยพวกการบินไทยหลายคน
เออ
ไม่เป็นไรนั่ง
นะไม่ใช่ไม่ใช่เลย คือเอาเป็นว่าการบินไทย เอาตั้งแต่เบอร์หนึ่งจนอะไรพวกเขารู้จักหมดอะพระธรรมทูต
ดีอะ
น้ำหนักเกินสัก60 กว่ากิโลมั้ง คือชั่งแล้ว overload มาเรียบร้อยแล้วก็ยังขาดยังอีก60 กิโลแถมให้อีกเลย
อืมถ้าการบินไทยก็ได้อยู่แล้วค่ะ
นี่
ดีจากเมืองไทยใช่ไหมคะ
ที่สนามบินนี่สุวรรณภูมินี่ขนมที่มาวันนี้
อืม
อืมเป็นขนมไทย
ที่อันนี้ครับที่เราจะเป็นที่เราที่ไหนที่ห้อง
เล้าแน่เลยค่ะ
เรา
เล้า
คนนี้คนเขาเดิมเขาอาจจะเป็นเขาเป็นเลขาของเบอร์หนึ่ง เลขาของเบอร์หนึ่งของการบินไทย
อ๋อ
ตอนนั้นที่เขามาที่วัดไทยพุทธคยา
ค่ะ
ทุกเบอร์หนึ่งรักษาการ โอเคงั้นเขาไม่ลำบาก
แสงแยงตาพาไปทางนั้น
โอเคงั้นก็เดี๋ยวสวดมนต์สวดให้เสร็จแล้วก็ นับถือพุทธรูปอะไรที่บ้านนี้ นะ
อยู่อีกห้องหนึ่งค่ะ
เข้าไป สูงไหม ยกไหวไหม
ยกมา
ยกมานี่ก็ได้ตั้ง
ยก ได้ค่ะ
จะได้สวดมนต์ให้อธิษฐาน
เนาะ
ล็อกล้อ
ล็อกล้อ
ล็อกล้อ มีแค่หลวงพ่อยังไม่ได้มานะยังของขนาดนี้ถ้าจะมีหลวงพ่อได้อีก50 กว่ากิโลหลวงพ่อต้องกิโล
อีก สององค์เอาไม่ถึงสูงต้องใช้บันได เลยเอาแค่ที่เอาได้
อ่า
ตั้ง ไว้เลยตั้งตรง
ตั้ง
ตั้งเขา
พาจะคว่ำแล้วพี่
แม่ตัง
อย่างนี้ได้
เดี๋ยวแป๊บนึง ผ้าอะไรกันผ้าที่โต๊ะลง ผ้าชา
เดี๋ยวผ้าเดี๋ยว
Table เลย table เลย table เดี๋ยวไปดีอ่ะ ว่า table table
Just only the tray.
ว่า
Only the tray.
Tray ก็ได้อ่ะ tray อ่ะโอเคโอเค
Oh.
จบเลย
Okay.
อันนี้
กินได้เลย
อ่า ผ้าเลย ตั้งหันหน้า
หันหน้าเป็นยังไงคะ
เนี่ยนี่ตอนออกแล้ว
ไอ้นี่
เอาแบบนี้เอาแบบนี้ตั้ง
ออกนี้
ไม่ได้ประมาณนี้โอเค ตั้งไว้ข้างหน้า ตั้งไว้ข้างหน้า แล้วตั้งไว้ข้างหน้า โอเคเอามา มายังพันเตได้เลย ว่าไปมัยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
สั่น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธั ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ทำให้นะว่าเนี่ยอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิทุติยัมปินะจบนะมาสอบปุยเรื่องอะไรสวดมนต์อ่านนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาภุเวนโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเยสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสติ ภาหุงสหสมภินิมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโกรสเสนมารังทานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสัมปราติงโคลัมปนาลวคมาคมตาตยาคังคันเตสุตันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานินาลากิริงขจวรังอติมาตโพตังทาวากิจากรรมสนิ
ปัสุดา
รุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิอุคิตคากมติหัตตสุตารุนันตังทาวันติโยจนะปตังกุลิมาลวันตังเอเตปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิ
กาตวานกา
ตมุตรังอิวคาปินิยาจินจายโตตวจนังชนะกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิสัจจังวิหายมติ
สัจจก
วาตะเกตุงวาตาปิโรปิตมนังอติอันตโกตังมุนินโทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานินันโทปนันตปุจังกังวิพุตังมเหติงปุตเตนะเทระปุจังเกนะตมาปยันโตอิทุปเตสวิตินาจิตวามุนินโทตัน
เตจะสาภวตุ
เตจยมังคลานิ
ดุข
หติเตปุจังเกนะสุตาตหาตังพระมังวิสุทธิจุติเมติภกวิตานังญาณากเตนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิเอตาปิปุตจยมังคลาอัตตคาทายโยวัจโนตินาติเนสรเตมตันเตหิตวานเนกวิวิ
ตานิสุปั
ทวานิโมขังสุขังอติกมายนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโตหิตายสัพพ
ปานินาง
ปุเรตวาปารมีสัพพปะโตสั โพธิ
มุตตมัง
เอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลัง ลิ้นแบมือสองมือ นะเดี๋ยวสวด ฉลองพระให้แล้วก็ไว้ประจำบ้านมงคลประจำบ้านอธิษฐานนะหรือไว้อธิษฐานหลับตา ให้สำเร็จสมความปรารถนาชนะปัญหาอุปสรรคหมดทั้งปวงแล้วก็สำเร็จสมความปรารถนานะบทสวดที่สวดไปเนี่ยเพื่อชัยชนะและเพื่อความสำเร็จต่อไปก็อธิษฐานมงคลสิ่งดีงาม ทุกคนปลอดภัยให้ปลอดภัยทุกประการจากโรคภัยต่างๆจากปัญหาอุปสรรคต่างๆทั้งหมดทั้งปวงนะอธิษฐานจนสวดเสร็จจนสวดจบเลยนะ ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิ
วัฒโน
เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุจย
มังคะเล
อปราจิตปาลังเกสีเสปตวิโภกเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปันตุปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากินังปทากินานิกาตวานลพันตาเต ปทากิเนภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต สาธุ สาธุ สา
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
เสร็จแล้ว ทำท่าเลย เป็นโต๊ะเลย